Butter biscuit อันนี้จะอร่อยมากเลยนะ เป็นของโปรดเลย แต่หาซื้อทานยากมากนะคะ จริงๆขั้นตอนการทำไม่ยากเลยเนาะ เริ่มต้นเรามาทำ buttermilk กันก่อน buttermilk เราก็ไม่ต้องไปซื้อมาเพราะเราทำไม่บ่อยนะคะ ใช้นมสดธรรมดานะ บีบมะนาวไปเนาะ อันนี้กบใช้นมสดสองถ้วย ก็จะบีบมะนาวไปหนึ่งชิ้นก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนเข้าให้ด้วยกัน พักไว้ ระหว่างนั้นเราก็ไปร่อนแป้งนะคะ น้ำตาล เกลือ ผงฟู เบกกิ้งโซดาเข้าด้วยกันนะ พักไว้ แล้วเราก็ไปขูดเนยนะ ขูดคือขูดให้เป็นฝอยๆเลย เมื่อเราได้เนยแล้วปุ๊บ เราก็เอาเนยใส่เข้าไปในแป้ง แล้วก็ buttermilk ที่เราทำไว้ นวดเข้าด้วยกันนะคะ จนแป้งจับตัวนะ ตะล่อม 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 หลังจากตะล่อมเสร็จนะคะ เอาใส่วางบนโต๊ะ รีดแป้ง รีดแป้งเสร็จแล้ว พับสามทบ เหมือนเราทำ pastry นะ แล้วก็กลับข้าง รีดอีก พับอีก รีดอีก พับอีก นะคะ เมื่อเราพับได้ที่แล้วทำทั้งหมดสี่ครั้งนะ แล้วเราก็ไปแช่เย็นไว้ พอรุ่งเช้ามา เราก็ warm เตาอบที่ไฟ สองร้อย องศานะคะ พอ warm ได้ที่ปุ๊บ เราก็จะเอาเจ้าบิสกิตของเราเนี่ยมาทาหน้าด้วยไข่นะคะ แล้วก็เข้าอบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที พอเหลืองสวยขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้ว ดูก้น โอเคนะ ทีนี้สังเกต layer ที่เราได้ เห็นไหม มันจะเป็นชั้นนะคะ เป็น flake นี่ไง จะมาเป็นชั้นๆเลย เวลาทานจริงๆ ปุ๊บ ทำหกทุกอย่างในชีวิต เวลาเราทานเนาะ เราก็จะใส่เนย แล้วแต่คนชอบนะ บางคนชอบครีมก็ครีมไป แต่กบขี้เกียจ กบก็จะใส่เนยนะ แล้วก็แยมสักเล็กน้อย นะคะ เข้าด้วยกัน หกทุกอย่างเลย ตัวบิสกิตนะคะ จะมีความร่วน หอมเนยนะคะ แล้วมีความเค็มอ่อนๆ แล้วก็ทานคู่กันอย่างนี้ อืม มันจะหอมเนยหอมแยม ก็ทานคู่กับชาหรือกาแฟจะเข้ากันมากๆ ตัวบิสกิตเนี่ย ตอนที่กบอบเนี่ย กบโรยหน้าด้วยเกลือบางๆด้วยนะ เหตุผลปุ๊บ ตัวเนี้ยเราสามารถเอาไปทำเป็นแซนด์วิชได้ ทำเป็นอาหารเค็มก็ได้นะคะ ผ่าครึ่งนะ ทาพวก มัสตาร์ด อ่า แซนด์วิช spread นะคะ วางแฮมวางผัก เป็นของคาวได้เลย อืม อร่อยง่ายๆนะ